เริ่มแล้ว
เริ่มแล้วนะ
คนเริ่มเข้ามา
กี่โมงอะ เก้าโมงสิบสาม เก้าโมงสิบสาม พี่พี่ไล่รถไปรถมันไม่รถมันจะเข้า รอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดินอ้อมงี้นะ
เดินอ้อมไหน
เนี่ยเดินตามถนนหลักอ้อมมาผ่านเงาเนี่ย
ตัวไหนตัว ตรงหน้าตรงหน้า
หยุดรอเลยนะผมเข้ารายการ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้อีกวันหนึ่งครับเป็นวันที่เรากำลังชมสด Zoo to Home ครับเป็นวันที่สองแล้วที่สวนสัตว์เปิด Khao Kheow ที่ท่านเห็นอยู่ด้านหลังนี่ นี่คือขบวนช้างครับขบวนช้างซึ่ง ปกติแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นเขาอยู่ที่สวนสัตว์เปิด Khao Kheow อยู่แล้ว ทุกวันเสาร์อาทิตย์ท่านอาจจะมา Khao Kheow แล้วไม่เคยเห็นเลยว่าเฮ้ยแล้วช้างที่ออกมาเดินอย่างเนี้ยมันเห็นตอนไหนเหรอทุกวันเช้าวันเสาร์และวันอาทิตย์ครับมันจะเช้ามืดหน่อยประมาณสักเจ็ดแปดโมงเช้าสวนสัตว์ยังไม่เปิดเนี่ยควานช้างก็จะนำช้างมาเดินออกกำลังกายกันนะวันนี้ก็มาด้วยกันหกเชือกนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะติดตามดูว่ามีช้างชื่ออะไรกันบ้าง ที่ท่านรู้จักดีนะฮะเราจะเห็นว่าตัวแรกนี่เป็นช้างชื่ออะไรนะ
มงคลครับ
อันนี้มงคลเป็นพายมงคลครับช้างตัวผู้พายมงคล ตัวนี้เป็น
จันเพนครับ
จันเพนนี่คุณแม่จันเพนครับคุณแม่จันเพนคุณแม่จันเพนเป็นช้างที่รูปร่างสวยมากนะฮะแต่ยังไม่มีลูกนะฮะเป็นช้างสาว อันนี้เป็น
แสนดาวครับ
แสนดาวนี่ตัวตัวนี้เป็นที่รู้จักกันดีเลยแสนดาว ตอนนี้ท้องอยู่ใช่ไหม
ครับท้องอยู่
ท้องอยู่และท้องอยู่นี่คือพังแสนดาวครับส่วนตัวถัดมาตัวนี้สำคัญเลย
อ๋อ
อ่าตัวนี้ผมผมพยายามยืนห่างนิดนึงจริงๆเป็นช้างใจดีครับชื่อเปียกครับเปียกเปียกเป็นช้างตัวผู้ส่วนสองเชือกหลังอันนี้เป็น
อ่าตัวนี้แหละครับตัวนี้แหละ ไอ Khao Kheow ครับ
พาย Khao Kheow และ บิลลี่นะฮะหกเชือกวันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาจะเดินออกกำลังกายแบบไหนกันอ่าเดี๋ยวขบวนช้างเดินต่อได้เลยนะครับเดินตัดมาทางนี้ ซึ่งการออกกำลังกายของช้างเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นพฤติกรรมหนึ่งที่สวนสัตว์เองพยายามที่จะ ให้ช้างได้มีโอกาสได้ออกกำลังกายกัน ปกติแล้วเขาจะอยู่ในบ้านนะฮะในบ้านของช้างแล้วก็ เสาร์อาทิตย์เพื่อจะเห็นว่าไม่ ไม่เราพยายามที่จะให้เขามาเดินระยะทางประมาณสักสองกิโลเศษๆใช้เวลาเดินประมาณสามสิบนาทีถึงสี่สิบนาทีในแต่ละวันครับ เดี๋ยวกล้องตามขบวนช้างไปนะครับ อันนี้เราก็จะตามขบวนช้างไปเรื่อยๆครับ ขบวนช้างนั้นเดินผ่านหลายส่วนแสดงภายในสวนสัตว์เนี่ยนะครับความคุ้นเคยของท่านอาจจะ พอจำได้นะครับตรงนี้เราผ่านหน้าเพนกวินพาเลท ที่เมื่อวานเรา เราชมกันไปแล้วอันนี้ขบวนช้างก็พยายามจะเดินไปเรื่อยๆ มีบรรยากาศดีครับช่วงที่สวนสัตว์ปิดนี่หลายๆที่นั้นสวยงามครับเราพยายามที่จะตกแต่งให้ ให้พื้นที่นั้นมีความสมบูรณ์อยู่ตลอดเวลา <laughs> เจ้าหน้าที่เองก็ทำความสะอาดครับเรามีบรรยากาศสดๆจากสวนสัตว์เปิด Khao Kheow ครับว่าในวันที่สวนสัตว์ปิดไม่ได้บริการให้ประชาชนนั้นพื้นที่สวนสัตว์ได้รับการดูแลอย่างดีครับเจ้าหน้าที่ยังคงทำงานทุกวันครับทั้งคนและสัตว์ก็ใช้ชีวิตปกติครับเราเลี้ยงดูสัตว์อย่างไรกินอาหารอย่างไรก็จะ ทำให้ครบถ้วนสมบูรณ์แบบตามนั้น ส่วนเรื่องของสุขภาพพลานามัยสัตว์นั้นเป็นเรื่องสำคัญครับสัตว์ทุกตัวที่นี่จะได้รับการดูแลอย่างดีครับวันนี้ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งครับจริงๆแล้วอยากให้ ผู้มาเที่ยวชมสวนสัตว์ได้เห็นภาพแบบนี้ด้วยนะครับแต่ท่านอาจจะต้องมาเช้านิดนึงครับในวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็ในพื้นที่สวนสัตว์เองนั้นถ้าถ้าออกสายเนี่ยมันไม่สามารถจะเดินได้นะฮะเนื่องจากว่าจะมียานพาหนะอื่นถ้าตอนเช้าๆหรือวันที่สวนสัตว์ปิดแบบนี้ ก็จะได้เห็นขบวนช้างแบบนี้ครับ มีเกร็ดความรู้นิดนึงครับว่าช้างที่ท่านเห็นนั้นเป็นช้างเอเชียครับหรือถ้าเราเรียกก็คือช้างไทยช้างเอเชียนั้นเป็นช้างที่รูปร่างอาจจะเล็กกว่าช้างแอฟริกาและมักปรากฏว่ามีงาเฉพาะเพศผู้ส่วนตัวเมียก็มีบ้างนะแต่งาจะไม่ใหญ่นัก ช้างตอนนี้ในโลกนี้ก็เหลือแค่สองชนิดเท่านั้นเองเท่าที่บันทึกนะฮะก็คือช้างเอเชียกับช้างแอฟริกา ช้างเอเชียฉลาดครับเรามีช้างเป็นสมบัติของชาติมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์แล้วครับ ที่ Khao Kheow เองมีกิจกรรมหนึ่งที่ท่านอาจจะคุ้นเคย ก็คือช้างลงไปเล่นน้ำครับแล้วท่านสามารถเห็นช้างลงในน้ำได้ ตอนนี้รถเราขับตามขบวนช้างนะครับอาจจะลำบากนิดหน่อยเห็นแต่ก้นช้างเดี๋ยวสักครู่หนึ่งมีจังหวะดีๆแล้วผมจะพาไปดู ด้าน ด้านหน้าครับด้านหน้าเดี๋ยวรถจะแซงไป ทีมงานเราก็พยายามใช้อุปกรณ์เท่าที่เรามีนะครับพยายาม นำสวนสัตว์ไปถึงบ้านท่าน ตอนนี้รถจะแซงนิดหนึ่งครับ กำลังจะผ่านบ้านแม่มะลิครับโบกมือทักทายแม่มะลิด้านล่าง แม่มะลิก็อยู่ที่นี่นานนะครับ ขบวนช้างเองก็กำลังเดินผ่านบ่อแม่มะลิครับ
เนี่ยเปิดเป็นไลฟ์อยู่ ค่อยตัด
<laughs> นอกจากแม่มะลิ พี่เลี้ยงหมูตุ๋น ขวัญใจ วัยรุ่นทั้งหลายนี่กำลังสนุกเลยครับทักทายมาว่าพรุ่งนี้เป็นหมูตุ๋นได้ไหมนะครับ <laughs> มีเป็นหมูตุ๋นได้ไหมรอดูคิวครับรอดูคิวว่าพรุ่งนี้จะเป็นสัตว์ชนิดไหนที่จะพาทักทายท่านผู้ชม ท่านอยากให้ชมสัตว์ชนิดไหนแจ้งเรามาได้นะครับทางทีมงานของสวนสัตว์เปิด Khao Kheow พยายามจะนำบรรยากาศของสัตว์ในสวนสัตว์มาทุกวันครับ รถเคลื่อนช้านิดนึงครับเพราะว่าตอนนี้ เราเปลี่ยนมือกล้องนิดหน่อยครับ กำลังจะเข้าสู่โซนสำคัญครับก็คือโซนแอฟริกา นะครับเราผ่านไม่มีบ่อยครั้งนะครับที่เราจะเห็นทั้งช้างแล้วก็ยีราฟอยู่ในเฟรมเดียวกันเดี๋ยวช่องนี้ครับช่องนี้จอดรถนิดนึงครับเราอยากได้ภาพที่ขบวนช้างผ่าน สวนแสดงสัตว์แอฟริกาครับ นะครับเราเราก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ช้างก็เดินผ่านไปเรื่อยๆครับตอนนี้ช้างเองก็ เดินอาหารก็หากินได้ในระหว่างทางแล้วก็ทางควานช้างเองก็มีมาด้วยนะครับ ควานช้างของเราวันนี้แต่งตัวเรียบร้อยมากครับใส่ชุดสวยงาม เดี๋ยวผมจะไล่ชื่อให้ดูอีกครั้งนะครับเผื่อท่านจำได้ว่าช้างเชือกไหนชื่ออะไรเราก็จะได้มาคุยกันได้ว่า ตัวนี้ชื่ออะไรจำได้วันนั้นได้เดินมาในสวนสัตว์แล้วเห็น อ่ะรถเคลื่อนตามเลยครับ เดี๋ยวรถจะแซงไปข้างหน้านะครับ <laughs> คิดว่าท่านผู้ชมคงอยากเห็นหน้าช้างมากกว่าก้นช้าง เดี๋ยวผมไปดักรอข้างหน้าแล้วจะไล่ชื่อให้ดูอีกครั้งหนึ่งครับ ว่า ว่าช้างตัวไหนชื่ออะไรตอนนี้เราจะเห็นไกลๆนั่นมีแรดด้วยนะครับมีแรดด้วยมีแรดขาวสองตัวม้าลายยืนอยู่ ตัวแรกเลยก็ แนะนำตัวอีกทีครับตัวแรกชื่ออะไรนะ มงคลพายมงคลเดินผ่านไป อ่าตัวที่สอง จันเพนจันเพนตัวที่สามครับ น้องแสนดาว ตัวที่สี่พายเปียก ตัวที่ห้า พาย Khao Kheow ครับพาย Khao Kheow และตัวสุดท้ายครับ บิลลี่นี่ชื่อฝรั่งแต่หน้าตาเป็นไทยๆนี่แหละครับพายบิลลี่ ตอนนี้เดินมาประมาณสักสิบห้านาทีแล้วครับช้างยัง บอกว่ายังเดินให้อีกไกลครับช้างจริงๆเป็นสัตว์ที่อดทนนะครับเราใช้ช้างในภาวะต่างๆหลายครั้งเช่น ในยามศึกในอดีตก็ใช้ช้างในการทำสงครามครับ แล้วก็ ในยามปกติเราก็ใช้ช้างเป็นสัตว์พาหนะเป็นช้างที่ ใช้ในการเกษตรก็มีนะครับหลายๆครั้งเราก็จะใช้ช้างในการเกษตร นะในปัจจุบันก็ยังมีครับในภาคอีสานหลายที่ก็ยังใช้ช้างที่ทำเกษตรอยู่นะครับ บรรยากาศสวยงามครับในสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนี่ตอนนี้เมื่อวานฝนตกลงมานิดนึง ก็มี มีบรรยากาศที่อากาศกำลังดีครับต้นไม้ใบหญ้าแล้วก็ มี ความสดชื่นขึ้นมาแล้วแม้ว่าช่วงนี้อากาศจะ แล้งนิดหน่อยครับน้ำปีนี้แล้ง สวนสัตว์เปิดเขาเขียวครับยังเปิดให้บริการไม่ได้ครับเราวันนี้เราก็ต้องจัดบริการ Zoo to Home ครับนำ สัตว์น่ารักน่ารักมาให้ มาให้ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านได้ดูในระหว่างที่ Stay at Home ครับตามมาตรการของรัฐท่านก็สามารถที่จะดูสวนสัตว์ผ่านช่อง YouTube Live หรือว่าในส่วนของ Facebook Live ของสวนสัตว์เปิดเขาเขียวได้ครับเรามีสัตว์น่ารักน่ารักมาให้ดูทุกวันครับวันนี้เป็นคิวของพี่ใหญ่ครับช้างเอเชีย
ครับ นะครับตรงแนวสีทองข้างหน้าแนวสีทองต่อขึ้นมา
นะครับ
คือแซงได้กำลังแซง
เราตามขบวนช้างมาเรื่อยๆครับกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมพิเศษนะครับก็คือ การพาช้างเดินออกกำลังกายในสวนสัตว์ซึ่งโดยปกติแล้วนักท่องเที่ยวทั่วไปจะไม่ค่อยได้เห็นนะครับเนื่องจากว่าเราจะใช้เวลาช่วงเช้าๆประมาณ เจ็ดโมงครึ่ง แปดโมงครึ่งไม่เกินนี้ครับช่วงที่นักท่องเที่ยวยังไม่เข้ามาก็เราจะพาช้างเดินรอบสวนสัตว์ระยะทางประมาณสองกิโลครึ่งครับเดี๋ยวรถเราจะขนาบไปข้างๆนะครับไปแซงขบวน ท่านอาจจะ บอกว่าเอ๊ะแล้วถ้าอยากจะมาเที่ยวสวนสัตว์ตอนเปิดแล้วเนี่ย จะเปิดเมื่อไหร่ตอนนี้ก็ต้องติดตามครับติดตามข่าวอย่างต่อเนื่องว่าเราจะเปิดได้เมื่อไหร่อย่างไรบ้าง เดี๋ยวรถจะแซงไปดักรอข้างหน้านะครับ ตอนนี้ก็ดูบรรยากาศเส้นทางข้างหน้าครับว่า เรากำลังจะเดินทางผ่านอะไรบ้างด้านขวามือผมนี่เป็นส่วนแสดงสัตว์แอฟริกาซึ่งตอนนี้ได้รับการปรับปรุงให้ให้เดินชมได้สวยงามครับแล้วก็มีสัตว์รวมๆกันอยู่หลายสิบชนิดเมื่อวานท่านที่ดู stream live ก็ได้เห็นไปแล้วนะครับว่ามีสัตว์จำนวนมากอยู่ที่นี่และตรงขึ้นไปท่านก็จะพบกับสิงโตขาวเดี๋ยวเรากลับมาดูขบวนช้างอีกทีนะครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่เองก็กำลังปรับปรุงพื้นที่กันขมักเขม้นครับทุกวันครับ มีท่านถามว่ามีช้างกี่เชือกอตอนนี้ Khao Kheow มีสิบเชือกแล้วครับมีสิบเชือกอ่าเดี๋ยวผมแวะไปดูไฮยีน่าหน่อยระหว่างที่ช้างยังไม่มา มีสิบเชือกครับตอนนี้มีช้างสิบเชือกบางเชือกก็กำลังท้องอยู่ด้วยอย่างน้องแสนดาวเนี่ยตอนนี้กำลังท้องอยู่ อันนี้ ระหว่างรอช้างเดินมาถึงจุดนี้ผมพามาดูเจ้าตัวนี้กันครับนี่คือ ไฮยีน่าครับไฮยีน่า ไฮยีน่าอยู่ตรงไหนอยู่ตรง ใกล้ๆกับสวนแสดงแอฟริกาครับเลยขึ้นเนินมาจะเจอสิงโตขาวท่านมาแล้วไม่ค่อยได้เห็นไอเย็นไอไอตัวไฮยีน่าเพราะว่ามันชอบหลบอยู่ตามพุ่มไม้นะครับแล้วก็ อาอากาศร้อนๆก็ เราไม่ค่อยได้เห็น ตอนนี้ช้างเดินมากำลังจะขึ้นเนินเจ้าไฮยีน่าก็เดินมาสงสัยเอ๊ะตัวอะไร ตัวอะไรกำลังมาหาเขา อ่าผม ตัดมาที่ขบวนช้างครับภาพนี้สวยมากครับเป็นภาพมุมสูงช้างกำลังจะเดินขึ้นเนินมาบริเวณนี้ครับ ต้อง อดใจรอสักนิดครับท่านที่เป็นแฟนคลับสวนสัตว์เรากำลังจะออกโปรโมชั่นพิเศษครับเดือนนี้กำลังดูอยู่ว่าถ้าท่านอยากจะสนับสนุนสวนสัตว์ เองจะต้องทำได้อย่างไรบ้างนะครับท่านอาจจะซื้อบัตรไว้ล่วงหน้าเลยนะครับช่วงนี้เองสัตว์ก็ยังต้องการ อาหารน้ำเครื่องดื่มน้ำยารักษาโรคอยู่นะครับวันนี้ภาพนี้สวยมากครับช้างทั้ง โขงช้างหกเชือกครับวันนี้พากันเดินผ่าน สวนแสดงสัตว์แอฟริกานะฮะเวลานี้ครับ ท่านอยากได้อะไรท่านอยากจะเห็นอะไรอยากจะให้สวนสัตว์ปรับปรุงอะไร ได้เลยนะครับท่านบอกว่าบางท่านหนึ่งบอกว่าเนินนี้ชันมากเคยมาวิ่ง Khao Kheow แล้วหอบกันเลยจริงครับนี่คือเนินสิงโตในตำนานครับท่านที่เคยมางานวิ่ง Khao Kheow เทนอดใจรอนะครับสถานการณ์ดีขึ้นเราจะจัดกันอีกครั้งหนึ่งที่ งานวิ่ง Khao Kheow เทนครับ เนินนี้จะมีความลาดชันเล็กน้อยนะครับก็ท่านที่เคยมาวิ่งก็บอกว่า เหนื่อยหน่อยนะฮะมาวิ่ง Khao Kheow แต่ก็ได้สุขภาพนะครับจริงๆแล้วการเที่ยวสวนสัตว์ที่ดีก็คือ การที่ การที่ท่านมาแล้วท่านจอดรถครับ ท่านมาแล้วท่านจอดรถไว้แล้วก็มาเดินชมรอบ รอบสวนสัตว์กัน ประมาณสองกิโลครึ่ง นะครับโดยเส้นทางตั้งแต่ด้านหน้าจนถึงกรงนกใหญ่ นะครับ เราก็ นอกจากจะได้ชมความน่ารักของสัตว์ต่างๆแล้วเราก็ยังได้เห็น ได้เห็น เรื่องราวของช้างด้วยเรื่องราวของสัตว์แล้วเนี่ยเราจะได้รับสุขภาพที่ดีในการออกกำลังกายด้วย ตอนนี้เดินมาระยะทางสักกิโลเศษๆแล้ว นะฮะประมาณสัก หนึ่งจุดแปด กิโล เห็นไหมครับว่าไม่เหนื่อยเลยนะถ้าท่านมาสวนสัตว์แล้วท่านจอดรถไว้นอกจากจะช่วยเรื่องของ รักเรื่องของสิ่งแวดล้อมแล้วไม่มีมลภาวะในสวนสัตว์เอง ก็ เอ่อเรา เราก็ยังได้สุขภาพด้วยรถตอนนี้เรายังอนุญาตให้เข้าได้อยู่ครับแต่เราท่านท่านต้องจอดรถในที่ที่เรากำหนดไว้นะครับ รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์เข้ามาจอดที่ลานจอดรถแล้วก็เดินชมสวนสัตว์ครับก็เป็นเรื่องที่ดีครับนอกจากที่เราจะได้ เราจะได้ชมบรรยากาศของธรรมชาติแล้วเราก็ยังได้เรื่องราวของการรักธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมด้วย วันนี้เป็นกิจกรรมพิเศษครับท่านมาสวนสัตว์ปกติก็ไม่ได้เห็น นะครับวันนี้ทางทีมงานถ่ายทอดสดผ่าน Facebook Live ของสวนสัตว์เปิด Khao Kheow เองก็นำภาพที่ท่านไม่ได้เคยเห็นมาให้ชมกันก็คือการนำช้างมาเดินออกกำลังกายในสวนสัตว์ปกติแล้วทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์ครับประมาณ เจ็ดโมงครึ่งถึง แปดโมงครึ่งช้างก็จะเดินรอบสวนสัตว์แบบนี้นะครับหมุนเวียนกันมาว่าวันละกี่เชือก วันนี้เป็นคิวของ พ่อหนุ่มช้างสี่เชือกแล้วก็ แม่ช้างสองตัวก็คือจันเพนแล้วก็แสนดาว แสนดาวนี่เป็นลูกช้างที่เกิดจากช้างแฝดจุ๋มจิ๋มนะฮะแล้วก็ตอนนี้ก็กำลังตั้งท้องอยู่ด้วย เหมือนกันครับผู้หญิงท้องหรือช้างท้องเหมือนกันถ้าได้รับการออกกำลังกายดีๆเนี่ยนะครับก็สามารถทำให้เขา มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงนะครับ เรื่องของลิงตอนนี้สวนสัตว์เองพยายามดูสาเหตุแล้วครับเนื่องจากว่ามันมีเศษขยะในถังขยะแล้วลิงเนี่ยลงมากินอาหารในถังขยะท่านมารอบหน้าท่านอาจจะต้องหาที่ทิ้งขยะนิดนึงครับ เพราะว่าเราพยายามจะเก็บถังขยะออกบ้างแล้วก็ให้ถังขยะไปอยู่ในพื้นที่ที่มีคนดูแลตอนนี้เดินอยู่หน้ากรงนกใหญ่นะครับกรงนกใหญ่ในตำนานครับ ต้องขออภัยนะครับท่านที่มาแล้วอาจจะโดนลิงรบกวนบ้างเราก็พยายามที่จะดูแลเนื่องจากว่าพื้นที่สวนสัตว์อยู่ติดกับแนวป่าครับ ก็พยายามดูแลเรื่องลิงเรื่องของป้ายห้ามป้ายเตือนถ้าท่านไม่มีอาหารอยู่ในมือเนี่ยเรื่องลิงก็ช่วยได้เยอะครับลิงจะเข้ามา แย่งอาหารจากท่าน เจ้าหน้าที่เราเองก็มีจำนวนหนึ่งครับแต่อาจจะไม่ทั่วถึงนักนั้นท่านอาจจะได้ช่วย ช่วยตัวเองนิดนึงครับว่าพยายามอย่าทิ้งอาหารไว้ในรถไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือรถกอล์ฟเนี่ยลิงจะเข้ามาเอาอาหารท่านได้เรามีป้ายที่จะคอยเตือน เดี๋ยวรถเราจะแซงไปข้างหน้าอีกครั้งนะครับ สวยงามครับช้างทั้งหกเชือกเองก็มีความจุดเด่นที่มีเอกลักษณ์แตกต่างกันออกไปครับ นี่คือบรรยากาศในสวนสัตว์วันที่สวนสัตว์ปิดให้บริการครับ มีท่านถามว่าลูกช้างจะคลอดเดือนไหนนะครับเราช้างแสนดาวเนี่ยท้องอยู่ประมาณสักแปดเก้าเดือนนะครับช้างปกติตั้งท้องได้ถึงสิบแปดเดือนขึ้นไปครับต้องรออีกประมาณหนึ่งปีครับก็ล่าก่อนหน้านั้นเรามีลูกช้างที่เกิดขึ้นในสวนสัตว์ชื่อ แสนรักครับเป็นช้างที่เกิดจาก การผสมเทียมซึ่งเป็นไม่กี่ครั้งในโลกนะครับที่จะเกิดการผสมเทียมของช้างแล้วได้ลูกช้าง เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายขึ้นไปคอกช้างครับเดี๋ยวรถจะเลี้ยวขึ้นไปเพื่อ ไปรอรับส่งช้างกลับบ้านครับ วันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามาชมท่านสามารถติดตามชมภาพ การ ชมสัตว์ แบบถ่ายทอดสดแบบนี้ได้ทุกวันครับ ขอบคุณครับคิดถึงพ่ออุ่นเช่นกันครับลุงอุ่นสารงามเป็นควานช้างเก่าแก่ของสวนสัตว์ครับท่านเสียชีวิตไปเมื่อสัก หลายปีประมาณสองปีที่แล้วนะครับเป็นคนที่บุกเบิกเรื่องของการนำควานช้างที่มีประสบการณ์อาชีพมาเลี้ยงช้างในสวนสัตว์ครับควานช้างที่คุ้นเคยกับช้างก็ไม่ต้องใช้อุปกรณ์นะครับเรื่องของ ตะขงตะขอเดี๋ยวนี้ก็งดลงไปเยอะครับเราพยายามที่จะใช้ความรักความเมตตาระหว่างคนกับสัตว์ที่มาถึงกันครับวันนี้เรากำลังจะส่งช้างกลับบ้านแล้วนะครับ ทีมงาน Facebook Live กำลังจะส่งช้างกลับบ้านวันนี้ครับ ช้างก็จะเดินกลับไปสู่ที่พื้นที่ที่เขา อยู่กัน ท่านอย่าลืมนะครับมาติดตามเรื่องราวของ ของช้างได้ทุกวันที่นี่ครับสวนสัตว์เปิด Khao Kheow วันนี้เอง ผมต้องขอบคุณทุกท่านอีกครั้งครับที่ติดตามชมรายการของพวกเรานะครับพรุ่งนี้จะเป็นสัตว์ชนิดไหนท่านแจ้งมาได้นะครับแจ้งมาใน เฟซบุ๊กของสวนสัตว์เปิด Khao Kheow แล้วบอกได้เลยว่าอยากชมสัตว์ชนิดไหนเราจะจัดคิวให้ท่านดูได้ทุกวันครับนี่คือบรรยากาศของสวนสัตว์เปิด Khao Kheยวในวันที่ปิดบริการไม่ให้ ไม่ได้ให้บริการผู้เที่ยวชมปกติเราพยายามที่จะนำสวนสัตว์ไปที่บ้านท่านด้วยรายการ Zoo to Home ครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีนะครับ